สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคีร่านะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นตำแหน่งป่าแล้วก็ skin เนสโกะกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็กดมาเป็น solo rank เหมือนเดิมนะคะแล้วก็คลิปหน้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ นี่เราก็จะมา เริ่มฟาร์มป่าแล้วก็ตี buff ข้างบนเลยนะคะสำหรับเซตออกของนะคะ เราก็จะออกตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมสามารถกดหยุดภาพแล้วก็กด cap ไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะออกตามนะคือเซตออกของก็เหมือนทั่วไปที่คนอื่นใช้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเนาะก็มาแรงอันดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เรา ฟาร์ม buff ข้างบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตี buff ฟ้าต่อนะคะประมาณนี้คือป่าเราเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้เก่งมากนะทุกคนก็พยายามเล่นให้มันแบบโอเคนะ rank เราตอนนี้นะคะ น่าจะ Commander แล้วนะคะ ก็ไต่แบบขึ้นมาเรื่อยๆเนาะทุกคนช่วงนี้ก็เหมือนแบบเก็บ rank เก็บอะไรอยู่นะคะแล้วเราก็มาฟาร์มตรงฝั่ง buff แดงต่อ ประมาณนี้คือเริ่มต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรตึงมากนะทุกคนอาจจะพอด้วย rank ไม่ได้สูงมากด้วยนะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะมาต่อกันนะคะ เราก็จะทำการตี buff แดงนะ ตอนนี้เราก็ได้ ulti กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนคีร่า skin ใหม่ๆ ยังไม่ค่อยมีหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ เหมือนก็ตามสลับคิว คือช็อตเนี้ยมวยเหมือนจะโดนแล้วนะ แต่ก็ยังหนีทันมวยมี ulti นะคะ คีร่าโดนชกเสร็จแล้วเราวืดมวยนะคะ เราก็มาเอามังกรต่อนะคะ นี่เอา object ให้ทีมนะ ให้แบบ โกรพุ่งๆนะคะ เราก็มา ward buff ฟ้าเขานะคะ เป็นการตัดเงินในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ buff ฟ้าศัตรูมาเหมือนมวยเห็นนะคะ เราก็ จะมาเติมเลนบนนะคะ เลนบนก็มีโอกาสโดนหนักนะคะ นี่โดนไปเลยนะคะ เอมิลี่ทุกคนถ้าใครอยากดูวิธีเล่น offlane เอมิลี่นะคะ เราก็ได้ทำคลิปไปแล้วเนาะคลิปหนึ่งแล้วก็เทคนิคเล่นเอมิลี่ต่างๆ เอมิลี่ไม่ได้เล่นยากนะทุกคนเราก็ เล่นง่ายด้วย สรุปจะอาคีร่าหรือเอมิลี่นะคะก็ประมาณนี้ ก็พยายามตีเรื่อยๆ แล้วก็เดินเติมเลนกลาง ช่วยเพื่อนเคลียร์เลนนะคะอันนี้เพิ่ง 3 นาทีเองทุกคนยังไม่ได้ตึงอะไรมากนะคะ ก็ ตี buff ตีอะไรไปเรื่อยๆ ตาม step เรานะคะ อันนี้ก็ เหมือนจะโดนอ่ะ3ตัวช็อตนี้คีร่าไม่น่าไหวนะคะ ก็ถอยมาดูเชิงก่อนนะคะ เราก็มา ward buff ทีมเขาเหมือนเดิมนะคะ นี่พอเราได้ buff ฟ้าเราก็มาโชะโชะโจ๊กเกอร์นะคะ ได้มา kill 1 kill นะคะ นี่เราก็ kill ที่2ดิอ่ะ ลัมเบอร์นะคะ ไม่รอดนะคะ ก็ได้มา3 kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคีร่าก็ double kill ไปนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะเคลียร์กลางนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเติมนะคะ นี่ก็รอจังหวะ รอดักมวยอยู่นะ ไม่รู้ว่ามวยจะออกมาไหม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาฟาร์มก่อนเหมือนบนแตกละก็เลยยังไม่เติมดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเดียวมาก็ เกิดด้วยพอดีนะคะ นี่อ่ะทุกคนชอบ skin ไหนคีร่าคอมเมนต์มาบอกเรา <laughs> หน่อยนะ เหมือนคีร่ายังไม่ค่อยมี skin Mythical ปะถ้าจำไม่ผิดมั้ง นั่นสิ skin มันเยอะจนลืมอ่ะอันนี้เหมือนเลนกลางจะนัวคือคีร่าช็อตนี้ไม่น่าไหวนะทุกคน เหมือนโดนรุมเหมือนเพื่อนอยู่กลางแค่2ตัวอะโชะโชะโชะอ่ะยังดึงเชิงไว้ก่อนนะคะ ยัง ไม่น่าไหวนะทุกคนอ่ะแล้วก็ลงมาตี buff แดงของเราต่อนะคะ จากนั้นก็ลัมเบอร์อยู่ตัวเดียวก็หวานเจี๊ยบนี่เรียบร้อยนะคะ ได้ลัมเบอร์มา1สจวตมาเสิร์ฟถึงที่นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ double kill ได้มา2 kill นะคะ เราก็เก็บเลือดหลังป้อม <laughs> แล้วก็มาตี creep ตี buff นั่นแหละ ตีไปนะทุกคน แล้วเราก็จะเอามังกรนะอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มังกรกันที่เรียบร้อยนะสังเกตนะคะว่าเราจะตีพวก buff ตีอะไรอย่างนี้บ่อยมากก็จะเป็นการเอา object อะไรต่างๆช่วยทีมทีมจะได้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็พยายามแบบว่าเติมลงเติมเลนอ่ะช็อตนี้นะคะเหมือนบัตเตอร์ไฟจะเอาไหมยังไงอ่ะเรียบร้อยนะคะนาตยาได้แต่เราก็ได้ assist มามวยหุย3ตัวเลยจะไหวไหมนะเอมิลี่เดินมาในพุ่มพอดีนะคะเรียบร้อยเสร็จโจรแวนได้ kill อ่ะแล้วเราก็มาขโมย buff เขาต่อนะคะเหมือนบัตเตอร์ไฟเขา ตายนะก็เลยไม่ได้ตีเรียบร้อยนะคะมวยช็อตนี้สวยมากสู่ขิตในวันที่ดือ แล้วเราก็มา พยายามแบบ ตี creep ตี buff อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาตี dark นะคะทุกคนคือทีมเราตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเป็นอย่างมากตอนนี้ก็ได้เดอร์สเลยักนะคะ <laughs> Dark Slayer มากันเป็นที่ปล่อยแต่เรายังจะไม่ปล่อยเนาะรอใกล้ๆหมดก่อนนะคะค่อยปล่อย อันนี้ก็เปิด ulti นะคะเหมือนเอมิลี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าอาจจะเอมิลี่เอ้ยยังไงล่ะเรียบร้อยนะคะโดนไปหน่อยโดนหน่อย กดแข่งไปก่อนนะเฮ้ยยังไงล่ะโชะ โชะโชะเฮ้ยช็อตนี้ตึงมากอะทุกคนทีมเราอยู่ตรงนี้แค่3ตัวเองนะอะขอปล่อย dark นะคะขึ้นข้างบนนะนี่โชะโชะยังไงล่ะเฮ้ย เลือดจะไม่ไหวแล้วนะเว้ยอะ ก็นัวมากตอนนี้นัวกันอยู่นะคะเลือดเราไม่น่าไหวนะขอตี เอาเลือดก่อนเฮ้ยมวยมามวยมาอย่างนี้ก็สวยเรียบร้อยนะคะได้มวยมา kill หนึ่งสจวตมาเรียบร้อยนะคะคีร่าได้ double kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตี buff ของเราต่อนะคะเหมือนเขาจะ ดันบนหรือเปล่านะเคลียร์ wave สูงอยู่นะ ยังไงล่ะ ก็เคลียร์ไปนะคะก็มาดักตรงพุ่มนะทุกคนนี่เหมือนจะมีตัวเดินเข้ามา รัมเบอร์เรียบร้อยอาจจะรอดไหมเพื่อนมาซ้อนด้วยไม่น่าไหวนะถอยก่อนละกันก็อย่า เสี่ยงอะไรมากนะคะ solo rank ก็เล่น ขำๆนะคะแพ้โมโหอ่ะมาเอาแดงต่อเด้อ ก็พยายามตี object ตีอะไรอย่างงี้นะทุกคนแล้วเราก็มาตีมังกรนะคะนี่อ่ะ เอามังกรไปเลยคือแต่ทีมเนี้ยเกมนี้ดิ ทุกคนเล่นดีนะคะก็ sup อะไรดีหมดเลยเนาะ ช็อตนี้อยู่กัน3-4ตัวไม่น่าไหวนะโดน ulti สจวตไปก็ถอยก่อนละกันนะคะนี่ เอมิลี่โดนลุมจังหวะนี้คีร่ามาปิดเรียบร้อยนะคะคีร่าเราก็ Legendary ท่าดา อ่ะ ได้ dark มาอีกแล้ว ดักดักดัก ปล่อย dark ขึ้นเลน บนนะคะเราก็จะมาตีตรงกลาง ช็อตนี้ยังไงล่ะคะป้อมไหมล่ะไม่น่าไหวมั้งยังไง บัตเตอร์ไฟจะเอามากบัตเตอร์ไฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่เล่นง่ายนะ แต่ มันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงถ้า แบบไม่ค่อยเกิดอะไรเงี้ยเราก็ชอบเล่นบัตเตอร์ไฟนะเฮ้ยยังไงจ๊ะเอบัตเตอร์ไฟมา มา อันนี้ก็พยายามดูทีมนะคะ เดินไป เรื่อยๆนะ เฮ้อเฮ้อโชะโชะ เอมิลี่ยังไงล่ะ เอมิลี่ยังไงล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะคะ เรียวมาได้ คือเรียวมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนที่ beta นี้ก็มาเหมือนกัน meta นี้ก็โหดเหมือนกันนะ เรียวมา อ่ะ โชะ ยังไง ยังไง อันนี้ก็จะจบแล้วนะคะ รู้ผลก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าใครแพ้ชนะนะคะ เราก็เคลียร์คีปไปนะคะ ให้มันตีป้อม ตอนนี้นะคะ ทีมนั้นก็เหลือแค่ป้อมเดียวแล้วนะทุกคน ช็อตนี้คาบ้านนะคะ ยังไงล่ะ ยังไง ก็คือคีร่าเข้าไม่น่าไหวเนาะ ช็อตไหนไม่ไหวเราก็จะไม่ฝืนตัวเองนะคะ โห บัตเตอร์ไฟ ถลายออกมาไกลป้อมมาก คีร่า regen แล้ว regen อีกเด้อ เฮ้ย มา ตอนนี้เหลือแต่ตัว บางบาง บาง ไม่บางดิ ไม่น่าไหวนะคะ นี่ ก็เปิด ulti เอมิลี่หลุดมาอีกแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยได้ เอมิลี่มาอีก1 kill อ่ะ มวยตาม มวยตาม จะไหวไหมนะอ่ะ งัดไม่ไหวก็ขอถอยเอา ตี buff ตีอะไรเอาลงเอาเลือดก่อนนะคะทุกคน ก็ทีมเราก็ตายเกือบหมดเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่า ก็ใกล้จะจบแล้วเหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ Ghost Slayer มาแล้ว พร้อมบุก พร้อมจบ พร้อมจบ เฮ้ย carry ยืนไกลขนาดนี้ก็หวานเจี๊ยบคีร่าดิ อุ๊ย ไม่ไหว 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 ไม่ไหวนะ โอ้โห ยังดีนะคะ ที่รอดมาได้ อ่ะ ช็อตนี้ต้นไม้ไปละ ก็ถือว่าโอเคอ่ะทุกคนทีมนั้นตายไป2แล้วนะ เคลียร์กลางหน่อย เคลียร์หน่อย เคลียร์หน่อย จะจบแล้วนะทุกคน อ่ะ ก็น่าจะชนะนะคะ ใครที่ ลองออกเซตออกของคีร่านี้ตามเราแล้วคิดว่าโหดไหม ยังไงคอมเมนต์มาบอกนะ ก็ออกตามคนอื่นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เกมนี้นะ โซโล่แรงนะคะ ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ใครเนี่ยอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ เกมนี้ก็ปิดจบไปกับ 12 คิวนะทุกคนก็ได้เหรียญทองฟาร์มป่าด้วย 12 คิวตาย0ว้าว ดิมี่เล่นเก่งมาก เล่นเก่งมากนะ อ่ะก็ปิดจบไปนะคะ ก็ขึ้น Commander พอดีเนาะ เดี๋ยวก็ไต่ไปคอนเรื่อยๆนะคะ กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาลงให้ดูเยอะๆนะ